ผมวันนี้เรามา หุงข้าวจากหม้อดินนะครับผมทำกับข้าวครับไม่ใช่ข้าวครับผมนี่เป็นปลาครับผม นี่น่ากินมากเลยครับ นี่ครับ แบบสมัยโบราณครับผม นี่ อู้ลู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 อู้ลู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 อันนี้ กระดูกปลาครับไม่ใช่อะไรครับผม <laughs> มีแค่กระดูกครับผมเนื้อหมดแล้วครับผม เหลือแค่นิดเดียวครับ ลองชิมดูครับ อะไรล่ะ อืมเสียบเสียบอีหลีเด้อ มาครับพี่น้องใครเคยกิน พอเคยกินก็ยุบตีนยกมือมาเลยครับ อืมอันไหนตัวหลีมีทั้งตัวกันเนาะไหน อันนั้นเนี่ยแต่ถูยาเนี่ยมีตัวหลีไว้ตัว กำเนิดจะไม่ยังนั่นไหนก็ โอ้โหโลอ่าหอม อ่าล่ะล่ะเสียบ အကျင်မွေးမွေးလေးပါခင်ဗျာခုကျွန်တော်နေနေချိန်ပါမယ် နေထားတယ်ခင်ဗျာနေထားတယ်နေထားတယ် အမီမီကြည့်မယ်ခင်ဗျာ อืม
မူးရင်မရလို့
ကောင်းလိုက်တာခင်ဗျာ
တာဘာကို
ကျွန်တော်အဖုံးမဲ့ပိတ်တော့မယ်ခင်ဗျာကိုကိုဘွာပါခင်ဗျာ။